วันนี้ก็ขอนำท่านเข้าสู่นาดงสมโฮงนะครับผม หว่านข้าวดงสมโฮงมาปั่นครับ คนขับไม่ว่างก็เลยอาศัยตัวแทน มาเป็นตัวแทนเขา มาปั่น คนขับไปเฝ้าพ่อที่โรงพยาบาลนะครับ อันนี้ 8 ไร่นะครับ มายัง วันนี้แดดร้อนมากๆ ครับผม อันนี้เป็นเขต สปก. ครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งเป็น สปก. เพราะเป็นเขตป่าเสื่อมโทรมเนาะ เป็นป่าเสื่อมโทรมนะครับผม อันนี้เขาก็มาเช่าที่ปลูกอ้อยนะครับ อ้อยก็สวยนะครับ อ้อยสวยดีเนาะ ตรงนั้นก็ปลูกยูคา ยูคาของเสี่ยเอ็มเขา อันนั้นก็ยูคาของ น่าจะเป็นของใครไม่รู้ จำไม่ได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นไร่ของทิสิทธิ์ มาปลูกมัน เนี่ย เวลาเขาไถก็เห็นมันโผล่ขึ้นมาเหมือนกัน ปลูกมัน ปรับที่ มันเป็นเขตป่าเสื่อมโทรมเนาะ ใครอยู่หัวนาใครก็คนนั้นก็จับจองได้ไป ตามหลักเกณฑ์หลักการนะครับผม อันนี้บรรยากาศก็ดีหน่อย ร่มๆ อยู่ ถ้าอยู่ในใต้ต้นไม้มันก็จะเย็นๆ แต่ถ้าอันนี้แดดจัดมาก เสี่ยพรก็มาทำคอกควายอยู่ที่นี่นะครับ คอกควาย อันนี้หว่านข้าวก่อนครับผม โอเค เดี๋ยวไปปั่นก่อน ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามนะครับ